วัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ารีโว่ตอนเดียวคันนี้นะครับ แต่งสไตล์ออฟโรดมานะครับซึ่งงานสวยมากๆครับที่ลูกค้าแต่งมานะครับเป็นกันชนหน้าแล้วก็สกู๊ปนะครับดูดุดันมากๆครับบวก ล้อและคิ้วล้อที่ดุดันแบบนี้นะครับมาเพิ่มหลังคา ของตัวของ Carryboy นะครับรุ่น 840 นะครับซึ่งเรียกง่ายๆนะครับว่าเป็นทรงสูงนะครับตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ยเขาจะมีราวเหล็กนะครับราวเหล็กเนี่ยสามารถเอาไปติดแหลกได้เลยนะครับเมตรคูณเมตรหรือเมตรคูณเมตรคูณ 1.2 เมตรได้นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่านะครับ เราลองมาดูงานใกล้ๆนะครับตัวเนี้ยมันใช้ซิลิโคนนะครับในการยานะครับทำให้น้ำไม่เข้า 100% นะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าสีของตัวรถเนี่ยกับสีของหลังคาเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆครับเดี๋ยวเราลองมองกันห่างๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้เวลาเราไปอยู่ในทรงสูงดูใหญ่มากๆครับแล้วก็พื้นที่กว้างมากๆครับถ้าใครเอาไปบรรทุกของเนี่ยคุ้มมากๆอย่างรถคันนี้นะครับเขาเอาไปบรรทุกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ1คือโดนแดดมากไม่ได้2คือไม่อยากให้หายนะครับก็เลยติดฟิล์มดำเป็นของ 3M 80% นะครับ3นะครับคือห้ามน้ำเข้านะครับจะสังเกตได้ว่าฟิล์ม 80% เนี่ยมองข้างในไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดข้างในให้ดูอีกทีนะครับ ในมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยมีกุญแจล็อกแบบนี้นะครับให้มา2ดอกนะครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกให้ดูนะครับ อันนี้ครับหมุนได้เลยนะครับ เสียบหมุนได้เลยปึ๊บ พอปลดล็อกขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้เลยข้างในนะครับ ก็มีความสว่างเข้ามาบ้างนะครับทำให้เวลาเราเก็บของนะครับก็ดีครับแล้วเวลาเราใช้ฟิล์ม 3M ฟิล์มดีๆเนี่ยมันทำให้ผลิตภัณฑ์เรานะครับไม่โดนแดดจนมากเกินไปทำให้มันอาจจะ แดดอาจจะทำให้ผลิตภัณฑ์นะครับเกิดความเสียหาย ไอตัวราวตรงนี้เราก็ถอดออกเอาคืนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับส่วนสีฟิล์มนะครับหน้าหลังเราติดเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า เอาไว้ขนของนะครับซึ่งดุดันมากๆครับ บวกกับออฟโรดแล้วก็ตัวของ หลังคาแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือเขาจะมีไฟนะครับเผื่อลูกค้าคนไหนนะครับใช้ในตอนกลางคืนตัวนี้มันก็ช่วยได้ช่วยงานได้มากนะครับตัวนี้ลูกค้าลองถามผมลองถามสเปคโรงงานให้แล้วนะครับหนักไม่เกิน100 โลเนาะ ซึ่งมันก็ถามว่าถ้าคนเอาไปบรรทุกเนี่ยถือว่าหนัก ถือว่าน้ำหนักแรกไปขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆครับแล้วก็ถ้าใครซื้อหลังคาแบบนี้นะครับแนะนำว่าต้องไปขึ้นกับกรมขนส่งเนาะ จะได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับส่วน อีกข้อหนึ่งนะครับที่แนะนำเป็นของ Carryboy ก็คือว่าตัวเขานะครับเวลาเราใช้งานไปนานๆน่ะมันย่อมมีการสึกหรอแต่เขาผลิตอุปกรณ์มานะครับ หรืออะไรต่างๆมาขายเพิ่มเงี้ยมันก็ทำให้เราเวลาเรามั่นใจได้เวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับ ก็มีอุปกรณ์หรืออะไรเสริมนะครับ แนะนำมากๆครับ ราคาไม่แพงบวกกับการใช้งานที่คุ้มค่านะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ